เพื่อนๆครับลองมองดูใต้พุ่มไม้ มีตัวอะไรอยู่ครับนู่น เห็นยังครับ กำลังงับถุงอยู่ โอ้มันคงหิวอาหารนะ ขึ้นมาข้างบนเลย ไอ้ชา นี่มีแมวด้วย แมววิ่งมาดู นี่แมว จ้าอืม นี่แมวดูสถานการณ์อยู่ แล้วก็ตัวนู้นงับถุงอยู่ งับหาอะไรกินอยู่ ตัวนู้นงับอะไรกินอยู่ โอ้โหไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว อันนี้แมว แมวอยู่นี่ ตัวนู้นไปนู่นแล้ว